สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot Channel แห่งการดูดวง ผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้เราจะดูดวงทั่วไปนะคะ General ทั่วไป ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในราศีเมษตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ จะเป็นราศีเมษนะคะ การแบ่งตามฤดูกาลนะคะ ก็จะเป็นวันที่เท่านี้ ถ้าสมาชิกท่านใหม่ที่เข้ามานะคะ แล้วก็มีปัญหากับช่วงระยะวันที่ที่เกิดนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบตกใจนะคะ คุณดูช่องไหนก็อิงตามช่องนั้นไปเลยนะคะ อ่า ตามช่องนี้ก็จะเน้นตามวันที่เท่านี้นะคะ โอเคนะคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะใช้การอ่านแบบศาสตร์ของดวงดาวผสมกับไพ่ยิปซีไปด้วยนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่อยากจะอ่าพอดีเข้าไปศึกษาในเรื่องนี้นะคะเออเริ่มศึกษาอยากจะเอามาฝึกแล้วก็มาลองแบ่งปันทุกคนนะคะ เพื่อเป็นการแบบอ่าเหมือนการกุศลนะ ไกด์ไลน์นะ ถ้ามันเหมาะหรือมันตรงกับคุณก็นำเอาไป adapt ใช้ปรับปรุงใช้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โอเค แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวหมอโบขอประชาสัมพันธ์นิดนึง อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน no <laughs> sorry วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ จะเป็นวันสำคัญ แต่วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ที่จะถึงนี้ทางเพจจะจัดกิจกรรมดูดวงนะคะ เพจ Facebook นะ แอท โบวี่ หกสิบสี่ นะคะ ใครที่ยังไม่ไปติดตามกันก็ไปติดตามรับข่าวสารกันได้ จะมีการจัดกิจกรรมดูดวงฟรีนะคะ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็มีการแจกของรางวัลแก่ลูกเพจลูกดวงที่เข้าไปร่วมเล่นเกมนะคะ หรือฟังดวงกันนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันที่พิเศษแล้วก็ยอด Subscribe ของเรานะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ซับนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามากด Subscribe ให้ ถ้าใครเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ยังไม่ทราบก็ไปติดตามได้ที่นี่ เพราะว่าแม่หมอเพิ่งทำขึ้นเหมือนกันนะคะ ไม่ได้จัดกิจกรรมบ่อย แต่จะเริ่มจัดแล้วนะคะ ก็ไปปักหมุดดูปักหมุดกันไว้ได้นะคะ ถึงเวลาจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในวันที่จัดกิจกรรมนะ เราจะแจกของสมนาคุณทั้งหมดมี สามสิบเก้า รางวัลด้วยกันนะคะ แล้วเป็นวันที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทางเพจด้วยนะคะ แต่เราจะไม่ขาย เราจะแจกเป็นการขอบคุณเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้คุณ เพราะคุณคือรางวัลของแม่หมอนะคะ ดังนั้นเราจะต้องตอบแทนนะคะ เนาะ โอเค มาเข้าเรื่องกันนะคะ ก่อนที่จะไปอ่านดวงดาวเราจะเปิดไพ่ให้คุณก่อนนะคะ ไพ่ยิปซีก่อนนะ แล้วก็ค่อย อ่านศาสตร์ดวงดาวกันนะคะ ราศีเมษนะ สิบดาบ Page of Wands Nine of Swords The Magician Two of Swords Five of Wands Six of Swords Three of Wands Two of Wands The Wheel of Fortune อ่า อ่า เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าคนที่อยู่ในราศีเมษนะคะ หินประจำราศีของคุณนะคะ คือหินอะไรนะ แล้วก็กลิ่นอะไรดอกอะไรนะคะ ที่ส่งเสริมพลังงานของคุณนะคะ ในราศีของคุณ แกมนะคะ อัญมณีหรือว่าหินก็จะเป็นอเมทิสนะคะ เนี่ยอเมทิสเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อเมทิสสีม่วงนะคะ เป็นสีแห่ง คราวจักระเป็นสีที่เจ็ดของจักระนะคะจักระที่เจ็ดนะ นี่จะเป็น หินที่ประจำกับประจำลัคนาราศีของคุณนะคะนะถ้าใครที่ สนใจนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่เพจนะคะ จะมี ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับหินอเมทริสนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงปรับ energy พลังงานของคุณนะคะ แล้วทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะ จากทางเพจนะคะ ก่อนที่จะส่งให้ลูกเพจลูกดวงนะคะ อย่างเช่นแม่หมอนะคะ ดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์นะคะ มูนสโตนจะเป็น อัญมณีประจำราศีของตัวเอง ก็จะเอามูนสโตนเนี้ย ทุกๆครั้งที่มีฟูลมูนหรือ พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยก็จะเอาออกไปรับพลังงานพระจันทร์นะคะ ให้เขารับแสงพระจันทร์แล้วก็ใส่คำอธิษฐานที่ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปนะคะ เหมือนรับพลังงานจากจักรวาลนะ แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่หินที่เป็นประจำ ราศีของคุณจะเป็นอเมทริสนะคะ สีม่วงนะ แล้วก็กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นส้มนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า ส่วนวันที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนะคะ โดยรวม นะ คุณจะไปดูได้ที่ตรงใต้คลิปก็ได้ หรือจะดูได้ที่คอมเมนต์ก็ได้นะ วันที่ดีที่สุดเกี่ยวกับความรักการงาน หรืออาชีพนะคะ ของคุณไปดูได้ที่ตรงใต้คลิปนะ ถ้าแม่หมอลืมพูดช่วงใต้ ช่วงท้ายคลิปนะคะ อ่ะ ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ในเดือนนี้กับชาวลัคนาราศีเมษนะ Nature แล้วก็คำ guideline จากจักรวาลสามใบนะคะ ไพ่จะเยอะหน่อยนะ ไพ่เราข้อด้วยนะคะ ทุกครั้งที่ทำคลิป สิบสอง จักรราศีจะคลิปจะยาว แล้วก็ไพ่จะเยอะนะ ต้อง อ่า ต้องสำหรับคนที่อยากจะฟังจริงๆอ่ะ อืม ห้าคทาสองใบเลยอ่ะ สามดาบ เดมเพรส โอเค ชาวเมษคุณเป็นธาตุไฟนะคะ ที่ มีพลังนะคะ ดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารก็คือดาวแห่ง เทพแห่งสงครามนั่นเอง ผู้ไม่ย่อท้อ ผู้กล้าหาญนะคะ หรือคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ ราศีเมษจะเป็นชาวธาตุไฟนะ สัญลักษณ์ของคุณจะเป็นแกะตัวผู้นะคะ ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร แล้วก็ keyword ของคุณก็คือคนที่ มีลักษณะกล้าหาญกระตือรือร้นมั่น มุ่งมั่น เป็นผู้นำชอบสั่งการ บางครั้งหัวร้อนใจร้อนนะคะ โมโมโหก้าวร้าวก็มี เอาแต่ตนเป็นที่ตั้งหงุดหงิดเจ้าอารมณ์ บางทีหงุดหงิดก็ขี้หึง ออกคำสั่ง แต่บางทีคนจะมองเราเป็นหยิ่งๆนะคะ เอาเหมือนแบบ มีศัตรูได้นะคุณนะ ให้ให้ระวังดีๆ แต่ข้อดีของคุณนะคะ คุณจะมีพลังสูงและไม่มีปัญหากับการทำงานหนักใดๆทั้งสิ้น เหมือนแข็งแรง แล้วก็มักใช้ ความคิดริเริ่มที่ฉลาดมุ่งมั่นกล้าเผชิญหน้ากับปัญหา ราศีเมษจะมีความรอบคอบนะคะ ขยันหมั่นเพียรและมีความสามารถในการ ในการจำนะคะ เป็นพิเศษ คือความจำดีอะนะคะ อืม แต่คุณบางทีเป็นคนที่ชัดเจน ชัดเจนแล้วก็ตรงๆนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งทำให้ผู้อื่นดูเหมือนว่าคุณน่ะไม่แคร์คนหรือคุณเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย มันอย่างที่บอกไปอาจจะใจร้อนหรือหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ เขามองเราในด้านที่ลบได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว เนื่องจากอารมณ์ของคุณนะคะ แต่คุณเกิดมาเพื่อที่จะ ที่เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะ keyword ของคุณในการเกิดมาของชาว ลัคนาราศีเมษนะ แต่ความรักนี่ก็จริงจังสุดยอดนะคะ ถ้าได้รักใครก็จริงจังทุ่มเทลุ่มหลงไปเลยอย่างเงี้ย นี่คืออาการของคุณในเรื่องของความรัก เอาล่ะ เรามาเข้าศาสตร์ดวงดาวกันนะคะ ว่าอิทธิพลของดวงดาวนะคะ จะมีอิทธิพลอะไรสำคัญกับดวงของคุณนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อ่ะราศีเมษ โอเค ราศีเมษเราในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของดวงดาว อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือหลายกิจกรรมเลยแหละ ที่มันไปถอยหลังเข้าคลองนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งเดือน เดือนพฤษภาก็แย่ๆมาแล้ว ไม่ใช่แย่ๆแบบนั้น หมายถึงว่า มันเป็นอะไรที่เชื่องช้าเหนื่อยหนักๆหนืดๆมาแล้วอ่ะ แต่เดือนนี้มิถุนาก็เข้าไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ อืม แล้วจะเป็นวันที่อ่ะวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวเคราะห์เดินถอยหลังนะคะ ย้อนกลับ เป็นช่วงเวลาที่สุดๆของเดือนนะคะ ดังนั้นนู่นแหละ พลังงานแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณไปจนถึงเดือนกันยานะคะ retrograde นะคะ ดวงดาวเดินถอยหลังนะคะ คุณจะรู้สึกว่าน่ารำคาญกดดันอย่างเงี้ย เออ นะ คุณยิ่งเป็นคนหงุดหงิด หงุดหงิดอยู่ด้วยนะคะ คุณจะมีความกดดันเป็นพิเศษในเดือนนี้จากผู้คนรอบข้างหรือปัญหาจุกจิกจุกจิกอะไรต่างๆนานา คุณจะเห็นว่าเลขห้าเกิดขึ้นทั้งสอง อาจจะมีเรื่องจุกจิกกับคนรอบข้างนะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวารหรือปัญหาอะไรบางอย่างที่กำลังจะสะสางอยู่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับราศีเมษ คือคุณเป็นแบบก้าวแรกของชีวิตของอ่าเป็นเหมือนลัคนาราศีแรกอะของสิบสองจักรราศีนะคะ ดังนั้น ผู้รักการกระทำนะคะ นี่คือ keyword ของคุณ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอดทน จากที่ฉันอดทนมาแล้วนะคะแม่หมอมานานแล้วฉันก็เหนื่อยนะคะ จะทำยังไงได้ล่ะที่รักเราก็ต้องอดทนกันต่อไปนะคะ เออ มันเป็นช่วงที่กิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตรอบด้านของคุณมันถอยหลังอ่ะ มันช้า มันอืด แล้วมันหงุดหงิด มันเป็นพลังงานแบบนี้อยู่นะคะ อืม คือจักรวาล เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันกำหนดว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบด้านน่ะ มันเกิดจากจักรวาลได้กำหนดไว้แล้ว เหมือนเราเจอบททดสอบ หรือเราจะต้องอดทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ เนาะ อ่ะ อะไรต่อคะ บางคนอาจจะต้องไปจัดการกับรายละเอียดบางอย่างของตัวเองนะคะ ในเรื่องชีวิตของตัวเองที่มันเจออุปสรรคอยู่นะคะ อืม แล้วก็ บางอย่าง ความก้าวหน้ามันช้าเฉยๆ ไม่ใช่แบบทุกอย่างมันจะแย่ไปหมดนะ มันแค่ความก้าวหน้ามันช้าเฉยๆ ความสมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณทำจะไม่แบบ เอ่อจะไม่แบบกระโดดก้าวกระโดดอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะเออแค่มันจะช้าลงเฉยๆนะสุขภาพเป็นปัญหาในเดือนนี้ด้วยนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอาจจะมีสุริยุปราคาดังนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคุณได้บางคนไม่สบายล้มป่วยฉับพลันหรือว่า มีเกณฑ์ที่จะต้องหาหมอผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะบางคนได้เวลานัดมาเรียบร้อยแล้วก็มีนะคะ อืม แต่ว่า มันก็ไม่รุนแรงเท่ากับเดือนมกราที่ผ่านมานะเออ แต่ว่าทำการที่มันเป็นอย่างนี้อยู่มันทำให้เราต้องได้เยียวยาต้องได้รักษาต้องได้พักผ่อนนะคะ เนาะ คุณอาจจะ วันที่ห้ามิถุนายนนะคะ มันจะมีบางอย่างที่ส่งผลกระทบ ต่อบุตรของคุณก็ได้หรือต่อใครก็ได้ที่ทำการแบบที่เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือไปเกี่ยวข้องกับในระดับมหาวิทยาลัยนะคะอาจจะมีการที่แบบแผนการเรียนถูกปรับ ถูกปรับถูกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะเออมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแบบชะงักไม่ใช่เปลี่ยนแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนอย่างนี้นะคะ เออ แล้วก็ ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์เกี่ยวกับครอบครัวของคุณจันทรุปราคาจะส่งผลต่อครอบครัวของคุณในหรือคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณก็คือสมาชิกของคุณนั่นเองนะคะดังนั้น ครอบครัวก็หมายถึงว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่มันสึกหรอในครอบครัวก็ได้หรือให้ความสนใจนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวในช่วงนี้ด้วยอืม แล้วก็คลาดนี้นะคะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับสุริยุปราคาเนี่ยมันจะเป็นมันเป็นคลาดที่ทรงพลังผลกระทบต่อดาวอังคารตัวของคุณเองก็เป็นเจ้าเรือนก็คือดาวอังคารนะคะ อืม เหมือนคุณเองนะคะ จะจะปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองใหม่ แต่ว่า ช่วงที่มีสุริยุปราคาให้ระวังการใส่ร้ายป้ายสีนะคะเหมือนมันมีความมืดอยู่ในนั้นน่ะมันมีเงาดำมีอะไรอยู่ในนั้นการใส่ร้ายป้ายสีจากคนอื่นหรือความเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนอื่นมาพูดอะไรที่มันเป็นทางแง่ลบๆร้ายๆใส่เราอย่างเงี้ยคุณจะต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็อารมณ์ของเราที่แบบ นะหัวร้อนอยู่เนี่ยการใส่ร้ายป้ายสีอาจเกิดมานำพามาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามันมันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆคุณไม่ต้องใส่ใจก็ได้นะคะแล้วแล้วแต่คุณนะนะอืมแต่มันอาจจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เห็นวีนัสนะคะผลกระทบต่อวีนัสด้วยส่งผลกระทบต่อดาววีนัสของคุณแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะคะแล้วก็การเงิน แล้วก็ความรัก คุณจะต้องทำการทำอะไรบางอย่างแก้ไขปรับปรุงวิธีการ อ่า manage จัดการการใช้เงินหรือไปเกี่ยวข้องกับการวางแผนการเงินนะคะในชีวิตของตัวเองนะคะ อืม ไปประมาณเนี้ย แล้วก็ บางสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะในเรื่องของการเงินนะคะดังนั้นอย่าคาดหวังเยอะความสัมพันธ์ปัจจุบัน ของคุณนะคะอาจจะได้รับการทดสอบบททดสอบบางคนไม่รู้ว่าบททดสอบคืออะไรคะบททดสอบถ้าพูดคำว่าบททดสอบมันมีอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ของคุณในเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นมาจากคู่คนสถานการณ์มาทดสอบความมั่นคงของความรักนั่นเองนะคะอืมนั่นเขาเรียกว่าบททดสอบนะ แล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมิถุนายน เอ่อไม่ใช่แค่ราศีเรานะมันเป็นกันทุกคนนะคะเออที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันมีสุริยุปราคาที่มันเป็นวันเดียวกันแล้วทั้งสองวันเลยด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นคุณจะรู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่รุนแรงนะคะเออรุนแรงแบบไหน อ่า ที่ไปเกี่ยวข้องกับปัญหาในเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวของคุณก็ได้หรือสมาชิกในครอบครัวเออที่มันวุ่นวายอาจจะเป็นเด็ก อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเด็กก็อาจจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เออ มีอะไรบางอย่างนะคะที่จะต้องดำเนินการต่อไปมีเหตุบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องไปจัดการนั่นจัดการนี่อย่างเงี้ยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางการเงินมันก็สำคัญต่อชีวิตของเราด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งรวมไปถึงความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมี กำลังถูกถูกทดสอบคุณจะเห็นว่าสิบดาบบางคนทะเลาะกันนะคะถ้ารอดได้ก็ผ่านถ้าไม่รอดก็คือเลิกอ่ะเออมีการทั้ง ทะเลาะกันแล้วก็ละทิ้งอดีตนะคะเลิกราก็มีสามดาบนะคะทะเลาะอกหัก ตัดสินใจเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือศาสตร์ของดวงดาวมาดูศาสตร์ของไพ่ยิปซีกันนะคะ อ่ะ การงานคืออะไรอะคะเริ่มจากการงานเหมือนคุณได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะบางท่าน ทีนี้คุณกำลังเข้าสู่การตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานจะไปซ้ายจะไปขวาจะตัดสินใจจะตัดสินใจยังไงบางคนอยากจะ move on ไปข้างหน้าอยากจะหางานใหม่บางคนอยากจะออกจากที่ทำงานหรือต้องออกจากที่ทำงานโดยเฉพาะ บางคนถูกกดดันน่ะ บางคนแบบมีเหตุเกิดขึ้นอย่างฉับพลันจะต้องตัดสินใจนะคะในเรื่องของการงานบางคนมีการเริ่มต้นใหม่มีที่ใหม่จะไปหรือจะต้องออกจากที่เก่ามีการโยกย้ายอย่างเงี้ยแบบฉับพลันบางครั้งเราไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายก็ได้ถูกแทงข้างหลังถูกใส่ร้ายป้ายสีแล้วต้องได้ออกจากงานอย่างนี้ก็มีนะคะหรือมันมีเหตุกดดันเราให้ต้องทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดชะงักหรือเราจะต้องตัดสินใจเป็นช่วงที่ทดสอบความอดทนของคุณสุดๆเลยอ่ะเออชาวเมษนะคะ เลขห้าเกิดขึ้นสองใบมันเป็นความกดดันด้วยนะอืม แต่ไม่เป็นไรค่ะมีสองกับสามกระทานะคะความมั่นคงที่รอคอยเราอยู่ แต่เราจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ของเราอีโก้ของเราความหัวร้อนของเราหงุดหงิดมากๆอ่ะในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าเซ็งนะคะ อ่ะบางทีอะไรมันก็ไม่ไปไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังอ่ะเออในลักษณะนี้นะคะ อ่ะต่อมาล่ะคะคือ แต่ว่าคุณจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณในลักษณะของ The Empress นะคะ อืม I clear what I should naturally and joy with อาจจะมีใครสักคนในลักษณะของผู้หญิงใจดีเข้ามาช่วยคุณในลักษณะของการงานก็ได้นะคะ เนาะ หรือคุณแม่ อ่ะ คุณแม่นะคะ มัน มันขึ้นไพ่ อ่า คุณแม่บางคนนะคะ ที่รอคอยการตั้งครรภ์มา คุณอาจจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะคะ อืม เกี่ยวกับบุตร เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ แต่คุณก็จะต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ส่วนการเงินล่ะคะ การเงินอาจจะต้องมีการจัดการวางแผนนะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกกับการเงินมาเยอะนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงินแบบฉับพลัน ทำให้เราจะต้องตัดสินใจ ทำให้เราต้องวางแผนนะคะ ทำให้เราแบบบางครั้งการเงินเราผิดหวังผิดพลาดกับอะไรมา ขัดขัดติดติดหรือว่าไม่ลงล็อกไม่ลงรอยอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะได้จัดการวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ สุขภาพ สุขภาพไม่โอเค สุขภาพคุณแย่มาก ถึงขั้นแบบ บางคนถึงขั้นแบบผ่าตัดอย่างฉับพลันนะคะ อาจจะเป็นแบบคุณไม่สบายอยู่อะไรเงี้ย เออ แล้วไปตรวจ เราไปตรวจแล้วคุณหมอส่งผ่าตัดนะ ให้มันหายหายไปจะได้กลับมาแข็งแรงปกติอะไรไปอย่างเงี้ย อืม นะคะ เออ เหมือนอยู่ดีเราก็ได้แบบ ได้หมอดีเข้ามารักษาอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ผ่าตัดปุบปับแล้วก็หายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คุณเป็นแบบคลาคสังมานานเนาะ แล้วก็ เอ่อ โชคลาภมีไหม โชคลาภ ไม่มี ถ้ามีโชคจะมีโชคเกี่ยวกับคนดีเข้ามาช่วยเหลือคุณในเดือนนี้นะ แต่ถ้าเป็นโชคจากการเสี่ยงโชคแบบก้อนปุมๆหล่นมาใส่หน้าตักเนี่ยไม่เห็นนะคะ อืม แล้วสุขภาพระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของโรคประจำตัวของตัวเองที่มีอยู่ด้วยนะ อ่ะ ต่อมาความรักนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะไปความรักการเรียนของเด็กๆนะคะ ใครที่อยู่ในลัคนาราศีเมษนะคะ น้องๆที่อยู่ในวัยเรียน ช่วงนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มี มีปัญหาเยอะมากในสถา- ในเรื่องของการเรียน ระบบของการเรียน ปัญหาเกี่ยวกับการเรียน หรือตัวเองสุขภาพไม่ดี การเรียนการศึกษาให้ระวังนะคะ อย่าใช้อารมณ์ หรือบางสิ่งบางอย่างขาดการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม มันเป็นพลังงานของความรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยจะโอเคในเรื่องของการเรียน เราต้องอดทนนิดนึงนะ อดทนนิดนึงนะคะ โอเค ต่อมาในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มองเห็นคนบางคนถูกทะเลาะกันมาก ทะเลาะกันบ่อย บางคนถูกเท รักสามเศร้า เทกันกำลังจะตัดสินใจเลิกรากัน ทะเลาะกันนะคะ บางคนแบบ มีอีโก้ใส่กัน บางคนสาดคำพูดใส่กันนะคะ คุณอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจที่จะเลิกหรือว่าละทิ้งอดีตออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย อืม บางคนถูกแทงข้างหลังเต็มๆอืม energy นี้นะคะ คนโสดมีคนที่จะได้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอไหมยังไม่เห็นนะคะ เป็นช่วง energy ที่มันวุ่นวาย ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ แต่การงานของคุณนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตหรือคุณได้ข่าวกับการงานขอเพิ่มการงานนิดนึง คือคุณมีอะไรที่รอคอยอยู่ข้างหน้า แต่ในเดือนมิถุนามันเป็นช่วงที่ดวงดาวเดินถอยหลัง ช่วงที่คุณจะต้องใช้ความอดทนรอรอ รอสิ่งที่มันงอกเงยรอความสำเร็จอยู่นะคะ นะ น่าจะไม่เกินกันยาสิ่งที่รอจะได้รับนะคะ อ่า อ่ะมาต่อความรัก คนไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจอยู่ มันมีบางอย่างอาจจะเข้ามาทำให้คุณเจอบททดสอบ เจอแบบปึบปับนะคะ ผู้คนสถานการณ์นะคะ แบบข้ามคืนเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าเหตุการณ์เข้ามามันถูกกำหนดจากจักรวาลอะพอเข้ามาปุ๊บเราจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ บางคนจะต้องแบบ ต้องเลือก นะคะ คนสองคนทางสองทางงานสองงาน บางคนเลือกที่จะละทิ้งอดีต บางคนเลือกที่จะ ออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกัน ทะเลาะจากเรื่องจุกจิกไปถึงเรื่องใหญ่ก็มีนะคะ บางคนรักสามเศร้าเต็มๆนะคะ เนาะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ พลังงานของคุณแม่เกิดขึ้นนะคะ การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ก็มีสิทธิ์มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้นะ ลัคนาราศีเมษนะคะ อืม ส่วนความสัมพันธ์ที่รักทางไกลนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนให้มากกับเรื่อง เรื่อง เรื่องราวที่แบบว่า ทะเลาะกันในสิ่งที่ไม่ควรทะเลาะอย่างนี้นะคะ ความใจร้อนของคู่ของคุณหรือตัวของคุณเองด้วยนะคะ เนาะ คนที่คุณดิวอยู่น่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ หรือเมถุนจะโดดเด่น หรือว่าชาวทางไกลต่างแดนก็ได้นะ พลังงานนี้ อืม มาดูว่าจักรวาลบอกอะไรคุณนะคะ ให้คุณใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมันเหนื่อยมันหนักนะก็หยุดซะพักผ่อน หาช่วงเวลาที่ออกไปสถานที่ที่ใกล้น้ำสถานที่ที่มันแบบ ธรรมชาติบ้างนะคะ เคลียร์ energy ของตัวเองในสถานที่ที่เป็นเขียวๆอ่ะ เออ ออกไปพื้นที่ที่เขียวๆ สูดลมหายใจลึกๆเข้าไปนะคะ ถ้าคุณเครียดคุณกดดันคุณเบื่อคุณหน่ายมากก็ไปสถานที่ที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ อืม แล้วก็ สามดาบเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นพลังงานของความอกหักหรือว่าไปทะเลาะกับใครมา หรือว่าไม่ได้ดั่งใจนึกอย่างเงี้ย I see things actually as they are คุณเห็นในสิ่งที่มันใช่แล้วแหละ เออ คุณไม่ได้สงสัยหรอก สิ่ง สิ่งที่คุณเห็นน่ะ มันใช่ความจริงแล้วล่ะนะ อืม ใบสุดท้าย การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะสำหรับบางคน I stand by I stand my ground and look for peace คุณกำลังมองหาพื้นที่ที่มันสงบนะคะ คุณไม่อยากจะทะเลาะกับใคร คุณเบื่อหน่ายกับการทะเลาะกับเรื่องวุ่นวายที่มันรอบตัวคุณอยู่ อืม อย่างที่บอกเราต้องใช้ความอดทนในช่วงนี้ เราทำอะไรไม่ได้ เราต่อสู้กับจักรวาลไม่ได้นะคะ สิ่งที่ทำได้คือ ต้องอดทนแล้วพยายามเติมพลังงานให้ตัวเองนะ ขอไพ่ความรักหน่อย ให้ชาวเมษนะคะ A kid to remember karmic relationship Erode ถ้าใครที่เจอบททดสอบในเรื่องของความรัก ถ้าคุณมองโลกในแง่ดี อธิษฐานถึงเทพเจ้าแห่งความรักนะคะ เพื่อที่จะให้เขานำทางในเรื่องของความรักของคุณนะคะ มันก็เป็นไปได้ ส่วนความรักที่คุณเจออยู่มันเป็น karmic relationship มันเป็นความรักที่เป็นในลักษณะ ความรักของกรรมดีกรรมไม่ดีอะ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ คนที่คุณเผชิญอยู่ ถ้าดีต่อกันก็เป็นกรรมดี ถ้าไม่ดีทำร้ายกันแสดงว่าคู่กรรมคู่เวรนะคะ อืม A kid to remember คิดถึงใครสักคนที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ หรือคุณกำลังจะได้เจอใครนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า อยู่ดีก็โผล่มา อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ ไม่รู้ แต่มันเป็น energy ที่ถ้าเป็นทางไกลอ่ะ คุณคิดถึงกันมากๆอ่ะ energy นี้นะคะ หรือว่าแฟนเดินทาง หรือว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ มันเป็นความ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นอะไรที่แบบเราคิดถึงคนรักของเรา นะ อืม แต่อย่างที่บอก ถ้าคุณเจอปัญหาอยู่ มันเป็น karmic karma นะคะ ความเป็นแบบเคราะห์กรรมที่เราต้องได้เจอกันน่ะ มันเป็นถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ เออ ที่จะต้องมาเจอกัน แล้วก็ชำระ กรรมซึ่งกันและกัน กรรมดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ เออ ดวงจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะ ไม่ใช่ไพ่ ไม่ใช่แบบว่าคนอ่านไพ่ด้วยนะคะ เราต้อง เราต้องเช็คตัวเองว่าเราคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีไหม แล้วเราทำยังไงให้เราคู่ควรได้รับกับสิ่งที่ดีๆนะคะ เนาะ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษนะ ขอให้คุณ จงเข้าจงก้าวข้ามผ่านนะคะ เนี่ยแล้วก็ healing ตัวเองนะ เยียวยาตัวเอง โอเคนะคะ ก็ทุกอย่างมันถูกกำหนดโดยจักรวาลนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่เราจะต้องอดทนอีกนิดนึงนะคะ อดทน แล้วก็อย่าใจร้อนเท่านั้นเองนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณโชคดีทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ